สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำวุ้นกาแฟนะคะอ่ะหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็ส่วนผสมเลยนะคะอ่ะขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้แม่โอ๋จะแช่ผงวุ้นนะคะ อันนี้เราจะทำชั้นกาแฟนะคะอ่ะน้ำเปล่าเจ็ดสิบอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมเนาะอ่ะแล้วก็ผงวุ้นเจ็ดกรัมนะคะ แช่ทิ้งไว้สักสิบนาทีนะคะอันนี้จะใส่ในชั้นที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดนะคะ อ่า ก็คนนะ พอเราแช่ครบสิบนาทีเสร็จนะ เรามาตั้งน้ำนะ ตั้งไฟให้เดือดจนวุ้นละลายหมดก่อนนะคะ นี่นะ คนคนคน การเช็ควุ้นก็นี่ เอาช้อนคนๆแล้วยกขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดไม่มีเม็ดวุ้นแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ พอวุ้นละลายเสร็จดีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเติมน้ำตาลทรายขาวนะคะร้อยกรัมเนาะ แล้วก็ตามด้วยผงกาแฟ สิบห้า กรัมนะคะ ใครไม่ชอบขมลดลงได้นะคะ ใครจะเปลี่ยนเป็นโอวัลตินไมโลได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่ทานกาแฟเนาะ อ่ะ โอเค พอผงกาแฟละลายเสร็จเรียบร้อย เราปิดเตาเลยนะคะ ยกลงจากเตานะ แล้วก็มาเทใส่พิมพ์นะ วันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นพิมพ์ อ่า เค้กนะ พิมพ์กลมนะคะ สองปอนด์นะ จะได้พอดีเลยสูตรนี้นะคะ อ่า ก็ใส่แล้วก็รอให้ ผงวุ้น อ่า วุ้นของเราเซตตัวนะคะ แล้วก็ วุ้นที่เหลือที่เราทำไว้นะคะ เพราะเราจะใช้หลายชั้นเนาะ เราเอาแช่ในน้ำร้อนไว้นะคะ กันไม่ให้วุ้นเขาแข็งตัวนะคะ อ่ะ โอเค แล้วเราจะมาทำชั้นที่สองกันนะคะ ชั้นที่สองนะคะ แม่โอ๋ก็จะใช้เป็นนมจืดนะคะ ห้าร้อยกรัม ใส่ลงไปนะคะ แช่ผงวุ้นนะ ผงวุ้น ห้า กรัมนะคะแช่ผงวุ้นไว้สักสิบนาทีให้วุ้นอืดก่อนนะ แล้วค่อยนำไปตั้งไฟนะคะ ใครจะผสมน้ำเปล่านิดหน่อยก็ได้นะคะ ประมาณสักร้อยกรัมอย่างนี้โดยประมาณนะคะ แล้วแต่ไม่ผสมก็ได้นะคะ ในระหว่างที่แช่ผงวุ้นนะ เรามา อ่า ทำขั้นตอนต่อมานะ อันนี้เป็นเนยเค็มละลายนะคะ แม่โอ๋ใช้อยู่ ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็ไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ ใส่ลงไปนะแล้วเราก็จะตีส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้นะคะ ตีให้เข้ากันก่อนนะ อ่า ตีให้เข้ากันแล้วเราจะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปต้มผงวุ้นกันนะ อ่ะ การต้มผงวุ้นนะคะ ก็ตอนแรกเราก็ใช้ไฟแรงไปก่อนเลยนะคะ แต่คนตลอดนะ เพื่อไม่ให้ผงวุ้นนอนก้นนะคะ ผงวุ้นจะละลายได้ในน้ำเดือดนะคะ อ่ะ พอเขาผงวุ้นละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเช็คให้ดีก่อนนะว่าผงวุ้นละลายแล้วแม่โอ๋ก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ เก้าสิบ กรัมนะ ใส่ลงไปคนให้น้ำตาลละลายนะ แล้วพอน้ำตาลละลายเสร็จก็ตามต่อด้วยเนยกับไข่แดงที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ก่อนเทนะ เราก็คนอีกนิดนึงนะ เพื่อไม่ให้ไข่แดงมันนอนก้น มันจะได้ไม่เป็นหลอนมากนะ อ่า พอใส่ลงไปรีบคนเลยนะ ตอนนี้เบาไฟแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟแรงแล้วนะ อ่า คนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะ โอเค แค่นี้เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ปิดเตาเสร็จเราก็นำมาเทนะคะ ใช้กระชอนกรองนิดนึงนะ เพื่อ เพื่อที่จะให้เขาเนียนละเอียดนะ อ่า ก็ใส่ลงไปนะนะ ก็ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ อย่าเทพรวดทีเดียวเนาะ อ่า เดี๋ยววุ้นข้างล่างมันจะทะลุนะ เพราะวุ้นข้างล่างมันก็ยังไม่แข็งตัวมากนะคะ อ่า และทีนี้เราก็พักให้วุ้นเราเซตจนแข็งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำนี่อันนี้เป็นชั้นกาแฟอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะใช้อยู่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สาม ชั้นที่ห้า ชั้นที่เจ็ดนะคะ อ่า ก็ใส่แล้วก็รอให้แข็งตัวนะ เราก็มาทำ ในชั้นที่ อันนี้เป็นชั้นที่สี่นะคะ ใช้นมจืดอยู่ สี่ร้อย กรัมนะ อ่า ก็ พอใส่ นมลงไปเสร็จเรียบร้อยตามต่อด้วยผงวุ้น ห้า กรัมนะคะ แช่ให้อืดก่อนนะคะ หรือว่า จะแช่ไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ แช่ไว้ แช่นมไว้หมดเลยนะคะ แช่นมกับผงวุ้นไว้ก่อนเลยก็ได้นะคะ แยกเป็นส่วนๆไว้นะคะ อ่ะ ก็ทีนี้ก็คนนะคะ จุดเตารอให้ผงวุ้น ละลายนะคะ แล้วทีนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายเหมือนเดิมนะคะ เก้าสิบ กรัมนะคะ อ่ะ พอน้ำตาลทรายคนให้น้ำตาลทรายละลายเสร็จเรียบร้อยตามต่อด้วยช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลต แปดสิบ กรัมนะคะ อ่ะ ก็คนนะ คนจนกว่าช็อกโกแลตละลายให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปเทใส่ เป็นชั้นที่สี่นะคะ นี่ ก็ต้องรอให้ผงวุ้นเขาเซตตัวก่อนนะ วุ้นที่เราเทไปนะคะ ชั้นที่สามมาให้เซตตัวดีก่อนนะคะ อ่า โอเค พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยก็พักให้เซตตัวเหมือนเดิมนะคะ นี่อันนี้คือชั้นที่สี่ของเรานะคะ นะ ก็พอชั้นที่สี่เซตตัวแล้วนะ ก็นำชั้นที่ห้ามาใส่ ชั้นที่ห้าก็คือวุ้นกาแฟนะคะ ที่ทำไว้ตอนแรกเลยนะคะอ่า ถ้าสมมุติว่ามันนานไปวุ้นเริ่มจะเซตตัวนะ วุ้นกาแฟนะ เราสามารถไปตั้งให้อุ่นได้นะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เรามาทำในชั้นที่หกนะ ใส่นมจืดลงไป ห้าร้อย กรัมนะคะ ผงวุ้น ห้า กรัมนะคะ แช่ให้ผงวุ้นอืดเหมือนเดิมนะคะ อ่า และทีนี้ ก็เราจะมาทำเนยเค็มนะ อันนี้เนยเค็มละลายนะคะ ยี่สิบห้า กรัม ไข่แดงเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งฟอง อ่ะ ใส่ลงไป นะ แล้วก็ตี ตีเหมือนเดิมนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ อ่ะ ชั้นที่ สองกับชั้นที่หกจะทำเหมือนกันนะ อ่ะ และทีนี้ก็ นี่เป็นนมกับวุ้นที่ผสมไว้นะคะ ที่แช่ไว้แล้วก็ต้ม ต้มให้วุ้นละลายนะคะ ผงวุ้นละลายก่อนนะคะ อ่ะ พอผงวุ้นละลายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เก้าสิบ กรัมนะคะ อ่ะ แล้วก็คนให้ผงวุ้นละลาย ไม่ใช่ผงวุ้นละลายสิ น้ำตาลละลาย ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็ตามต่อด้วยไข่แดงกับ อ่า เนยเค็มนะคะ รีบคนเลยนะคะ ถ้าเกิดช้าเนี่ย ไข่แดงจะจับตัวเป็นก้อนเป็นลอน เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ อ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะไปเทใส่ในพิมพ์เนาะ อ่ะ ในพิมพ์ก็นะ เขาเซตตัวดีแล้วนะคะ แล้วเราก็ นำมาตักใส่ราดลงไปอย่างนี้นะคะ ค่อยๆราดลงไปนะ อ่ะ จนหมด อ่ะ ทีนี้ก็รอให้ ชั้นที่หกเซตตัวนะคะ พอเซตตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำวุ้นกาแฟของเรามาใส่นะ อันนี้คือชั้นที่เจ็ดนะคะ อ่ะ ใส่ลงไป นะ อ่ะ ไอชั้นกาแฟนะ อย่างที่บอกนะ ใครจะเปลี่ยนเป็นไมโลโอวัลตินได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะรอให้เซตตัวแม่โอ๋จะนำไปแช่เย็นก่อนนะคะ อ่ะ พอแช่เย็นกลับมาเห็นไหม เขาแข็งตัวเขาเซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกนะ การเอาออกนะ ก็นี่ใช้อะไรเสียบเข้าไปพอให้มีรูอากาศแค่นั้นแหละ แล้วก็พลิกด้านกลับมานะคะ ง่ายไม่ยากเนาะ อ่ะ โอเค แล้วทีนี้การตัด ก็การตัดวุ้นนะง่ายเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ตัดลงไปนะคะ การทำวุ้นไม่ให้เลื่อนชั้นนะ ไม่ให้หลุดออกจากชั้น ไม่ให้เกาะกันดีนะคะ คือผงวุ้นต้องละลายดีเนาะ แล้วเวลาเราเทนะ ก็ ต้องให้ชั้นมีความหนานิดหนึ่งเพื่อที่เขาจะเกาะกันได้นะคะ อ่ะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ